น่าจะเป็นตัวนี้
ตัวนี้นะครับ นี่เป็นตัวแรกนะครับที่ใช้ประกวดรอบ By Vision เนาะ
รอบ By Direction แล้วก็เป็นตัวแรกที่ใช้เล่นกลางคืนเลยนะครับ ใช้เล่น folk song นั่นเอง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับพวกเรา Best Boss นะครับ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาบุก Room studio นะครับของพวกเราครั้งแรกนะครับ
ครับผม ทีนี้พวกเราจะพาทุกคนมาดูว่ารายละเอียดของอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็โปรแกรมต่างๆ ที่พวกเราใช้ตัดต่อในการทำงานเพลงแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆนะครับ ก็จะมาดูกันว่าเป็นมีอะไรบ้างเนาะ
ครับไปดูกันเลยครับผม
ครับผม ก็อันดับแรกเลย
<laughs>
เอาไปนี่
เอาเลยครับไปเลยครับ
ก็อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะมาดูในส่วนของผมก่อนนะครับ ก็คือ กอง อวตารนะครับ กองอวตารกองอวตารตัวนี้ผมซื้อมาในราคาประมาณ 13,700 หรือเปล่านะครับประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเอาตัวแค่แพดมันเนี่ยประมาณราคา 7,000 นะครับ
ครับ
แต่ว่าผมก็ซื้อมาให้ทีเดียวครบจบเลย
ครับเป็นกอง
เป็นกอง
แผ่นตัวแรกนะครับในชีวิต แต่ตอนที่ผมไปถามรุ่นพี่มานะว่าตัวไหนจบก็น่าจะเป็นโรแลนนะครับแต่
โรแลนด์ครับ ใช่ครับแต่ว่า
เจ็บแต่จบ แต่ตัวนั้น
ใช่
ราคาอยู่ที่ประมาณ 20,000
20,000 ใช่แค่ตัวแพดตัวนี้
ครบเซ็ตก็น่าจะ 30,000ไหม
น่าจะเยอะกว่านั้นนะ
เยอะกว่านั้นนะแต่ว่า
คิดว่าก็แล้วแต่เรื่องของอุปกรณ์พวกกระเดื่องพวกอะไรที่เราจะซื้อเสริมด้วย
ครับ
ครับผม
ก็พวกเราเอาได้ตัวนี้มาก็ตามงบเลยครับ ตามกำลังงบแล้วก็เสียงตัวนี้ก็ยังก็ถือว่าโอเคนะครับเสียงดี
ครับ ครับ ต่อมาก็ของผมก็จะมีไม้กลองนะครับ ไม้กลองอันนี้ตั้งใช้มาตั้งแต่ตอนผมเข้าปีหนึ่งเลย
ครับ
ปกติจะมีไม้มัชชิ่งด้วยแต่ผมเอาออกเพราะว่ามันใหญ่ไป
ครับ
มาดูไม้กลองผมก็จะมีประมาณนี้ ก็ไม่เป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ก็เป็นพอใช้ได้กับ ถ้าเอาที่มันใหญ่ไปใหญ่ไปมันก็จะทำให้แป้นพังง่ายผมก็เลยเบาๆไปก่อน
ก็ บอกก่อนนะครับ เพราะว่าเบสเนี่ยเรียนจบดุริยางคศิลป์เอก
ดุริยางคศิลป์เอก percussion นะครับ
percussion นะครับ
อยู่ที่
เอก
มมสของพวกเรา
ตีทุกอย่างที่ตีได้นะครับ
ใช่ครับ
<laughs>
โอเค
มส
ในส่วนของผมก็จะมีตัวนี้อีกครับผม คาฮอง
ครับผม
ตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็มาเป็นที่รองของ <laughs> mix แล้วนะครับ อันนี้พอพูดถึง mix แล้วก็แนะนำ mix ไปเลยดีกว่าเอาได้เอาคาฮองก่อนคาฮองนี้ก็จะเป็นตัวของ CMC
ตัวแรกนะครับก่อนที่เบสจะมีกองแพดนะครับ
ใน
ก็เล่นคาฮองมาก่อน
ใช่ เอาตีคาฮองมาก่อน
ก็เล่นมากี่ปีนะ
ประมาณ 4-5 ปี
ตั้งแต่เฮ้ย
เอ้ย 3-4 ปีแหละตั้งแต่ปีหนึ่งอ่ะ
ก็ตั้งแต่เริ่มเล่นดนตรี folk song เลยนะครับก็
ครับ
พวกเราใช้ตัว
คาฮอง
คาฮองมาตลอดเลย
ตัวนี้ราคาประมาณ 1,500
ครับ
ครับราคาประมาณ 1,500 ถือว่าเสียงดีนะครับของ CMC ครับต่อมาก็จะเป็น
ตัว mix
มิก
รุ่นคลาสสิกรุ่นโบราณนะครับ
นี้ ครับ มิกนี่พวกเราก็ เป็นของคุณลุงแล้วกัน ที่พวกเราไปเอามาปัดฝุ่นเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เนาะ พวกเอฟเฟกต์อะไรก็จะพังหมดแล้วแหละนะครับแต่ส่วนมากเวลาเราใช้ในการไลฟ์สด ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้เสียงจากโปรแกรม Cubase เดี๋ยวพวกเราจะพาทุกคนไปดูโปรแกรม Cubase นะครับ โอเคครับ
มีอะไรอีกเนาะของ พี่เบส
นี่ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือแช็ค
คู่กันนะครับเล่นคู่กันกับคาฮองตัวนี้ครับผม
ใช่ครับผม shaker ครับแต่ว่าที่เรียกติดปากก็ว่าไข่สัตว์นะครับผม
ไข่สัน <laughs>
คลิปดีไม่ได้เลยนะครับ
Yeah, boy.
โอเคครับของผมก็จะมี ประมาณนี้แล้วกัน
เฮ้ย
ในเรื่องของอุปกรณ์ของผมเนาะในเรื่องของ percussion ต่างๆนี่
มีอะไรบ้างนะครับมี เริ่มอันแรกเลยเริ่มตั้งแต่ เล่นตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ
เรียกตั้งแต่ครั้งแรกก็จะเป็นคาฮอง
ครับผม
CMC โอเค
มีคาฮอง CMC
แล้วก็จะมีไข่ มี shaker แล้วก็จะมาล่าสุดเลยก็จะเป็น อวตารแผ่น แผ่นดำตัวแรกของผมเหมือนกัน ครับผมของผมก็จะมีประมาณนี้แล้วกันต่อไปจะไปดูของบอสแล้วกันว่าจะมี อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผม
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับทุกคนก็มาดูในส่วนของผมด้วยนะครับก็ก่อนอื่นเลยของผมเนี่ย ผม ก็เครื่องดนตรีประจำตัวของผมก็จะเป็นกีตาร์นะครับ ก็ไปดูตัวแรกเลยนะครับก็คือตอนนี้ ตัวนั้นน่ะอยู่กับพี่ชายแล้วนะครับก็น่าจะเป็นตัวนี้
ตัวนี้นะครับ นี่เป็น ตัวแรกนะครับที่ใช้ประกวดรอบ ไบริชันเนาะ
รอบ Vibration แล้วก็เป็นตัวแรกที่ใช้เล่นกลางคืนเลยนะครับใช้เล่น folk song นั่นเอง
เล่นตามร้านอาหารเนาะ
ก็ อีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นตัวนี้
นี่ตัวนี้
อันนี้ใช้เรียนนะครับ ก็ผมเรียน สาขา ดนตรีศึกษานะครับเอกดนตรีศึกษานั่นแหละเครื่องเอกของผมก็เป็น
กีตาร์อะไร
กีตาร์คลาสสิกนะครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้จำไม่ได้แล้วนะครับ
กีตาร์คลาสสิกนี่มัน
วันนี้ก็เพิ่ง เปลี่ยนสายมาพอดีนะครับก็พอดีเลยกับคลิปนี้
ครับผม
ส่วนตัวต่อมา ที่
จะเป็นตัวปัจจุบันใช่ไหม
อันนี้คือตัวที่ใช้ปัจจุบันนะครับ
ตัวนี้ยี่ห้ออะไรครับผม
ตัวนี้ Crafter นะครับ
เดี๋ยวดูยี่ห้อก่อน
ที่มานะครับที่ผมซื้อ Crafter ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะพี่พลอยนะครับพี่พลอย The Voice นะ พี่พลอย The Voice ซีซั่น4นะครับผมไปเห็
ครับผม
นพี่แกเล่นนะครับในรอบ
ครับ
Blind Audition แล้วก็รู้สึกว่าเสียงมันดีราคาก็อยู่ที่ประมาณ
18,000ไหม
18,400
ครับผม
นะครับตัวนี้ก็ซื้ออยู่ที่ Music Collection หรือเปล่านะครับอยู่ที่สยามพารากอนกรุงเทพนะครับ
อะไรรู้ ก็ตอนไปประกวดเนาะ
ก็ ตอนไปประกวดนะครับใน
ครับผม
รอบ battle นะครับก็ใช้ตัวนี้เลย
ครับ
พอประกวดจำได้นะพอประกวดรอบน็อกเอาท์เสร็จก็ไปซื้อเลยนะครับตัวนี้เพื่อที่จะไปเล่นใน
ตัว Battle
รอบ battle
ครับผม ตัวนี้ดูลายเซ็นกันเนาะ
ก็สิตกเล่าเนี่ยหน่อย
ฮะ
อันนี้คือลายเซ็นของพี่ก้องนะครับไอ้ส่วนที่ตัวจางๆนี่ก็เป็นของพี่เต้ยนะครับที่มันจางไปแล้วพี่เต้ยพิวัฒน์นะ แกเป็นรุ่นพี่เองเนี่ย รุ่นพี่เอกดนตรีนะครับ
โอเคครับผม
มันจางไปแล้วนะครับเพราะว่าเล่นอย่างเงี้ย
มันก็โดน
พี่ก้องจะบอกว่าให้เซ็นตรงนี้นะครับถ้าจะเซ็นลายเซ็นนะให้เซ็นตรงนี้กับตรงนี้เพราะว่ามันจะ
ก็ ไม่โดน
ไม่โดนเวลาเราเล่นอ่ะมันจะไม่จาง ตัวนี้ราคา 18,400 นะครับส่วนตัวแรกนะครับก็มือสองซื้อต่อจาก <laughs>
<laughs> แถวเพื่อน
ซื้อต่อจากเพื่อนนะครับ
อ่า
ในราคาประมาณ 2,000 หรือ 1,500 นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ
ก็มันอยู่ที่เราชอบครับไม่จำเป็นต้องแพงมาก
ก็ สามารถจับต้องได้เนาะ
มันอยู่ที่ จะว่ายังไงล่ะ
มันอยู่ที่เราเข้าใจอุปกรณ์
ใช่ครับมันอยู่
อ่า
ของแพงก็ใช่ว่าจะถูกจริตเราอะ
อ่ะตัวต่อไปครับผม
ส่วนตัวต่อไปนะครับเอากีตาร์ยาวๆไปเลยตอนนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็น อันนี้ของเพื่อนให้มา
อืม
ก็ใช้ครั้งเดียวตอนไปเล่น เข้าปีหนึ่งนะครับที่ราชภัฏมหาสารคามก็ใช้ตัวนี้
ครับ เนี่ย ได้ ตอนนี้ก็ไม่มีสายเนาะ
Fender นะครับ ของปลอม
<laughs>
<laughs> ของปลอมแน่นอนนะครับ
ครับผม
แต่ว่ามันก็อยู่ที่เราอยู่แล้วครับก็เราก็ใส่ ส่วนมาดูกีตาร์ไฟตัวแรกเลยอันนี้เป็นของพี่บิ๊กนะครับ ตัวแรกเลยที่เล่นนะครับ อันนี้ฝุ่นจับแล้ว สายก็ <laughs> ไปแล้ว 1 2 3 ของพี่บิ๊กนะครับเป็นฟิวเจอร์นะครับ
ยี่ห้อฟิวเจอร์นะครับ
แมนบอกว่า
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
น่าจะใช่นะครับฟิวเจอร์ก็ เป็นตัวที่อัดเพลงตลกด้วยนะครับตัวนี้รู้สึกว่าผมอยากได้ sound ที่มัน แบบว่า sound ที่แบบมันตลกตลกอะ
ค ลีน
sound ที่แบบว่า
อ๋อ
ไม่ต้องดีมากครับ
อ่าฮะ
คือเข้ากับเพลงก็พอแล้วมันลงตัวกับเพลงนะครับ sound ตัวนี้
ได้แต่อมยิ้ม พยักหน้า ใช้สาย
ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 4,000 5,000
6,000ไหม
จำไม่ได้นะครับก็ให้ทุกคนไป
ไม่ได้เนาะ
search ดู
ครับผม
ก็ถือว่าเสียงโอเคนะครับ ก็ ข้อดีของมันก็คือเบานะครับถ้าเทียบกับตัวนี้นะครับมันโคตรหนักเลยนะตัวนี้
เบา อันนี้ก็จะหนักมาก
ดูกล้ามขึ้น ตัวนี้หนัก แต่ตัวนี้ถ้าจะเล่นใน ยาวๆอ่ะเล่นนานๆอ่ะเล่นที่ใช้เวลานานๆตัวนี้เหมาะ เสียงดีแต่ตัวนี้จะเสียงบางหน่อย
ครับผม
เสียงบางๆแต่ตัวนี้ก็จะ เสียงโทนแน่นๆได้ตัวนี้
อืม ครับผม นี่ก็เป็นอุปกรณ์คร่าวๆของพี่บอสเนาะ
เนี่ยนะครับ กี่ตัวละ
มีอะไรอีกไหมครับผม
มี สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็จะเป็นเคส เคสกีตาร์ เอ้ยเคสเอฟเฟกนะครับกล่องเอฟเฟก
อันนี้ได้มาจาก
เสี่ยโอมให้ฟรีๆนะครับ
เสียโอม ให้ฟรีๆเลยนะครับเนี่ย
ให้ฟรีๆเลยนะครับอันนี้บอกว่ากูไม่ได้ใช้ปะเอาไปเลย
<laughs>
เกือบทำหายแล้วทีนึง
พูดถึงเสียโอมนี่ก็เป็นคนที่
master link นะครับ
mastering ให้พวกเรานะครับผม
แล้วก็ช่วยใน เรื่องของการทำ edit เสียงรบกวนนะครับ ด้วย
โอเค
เก็บก่อนนะครับ
ครับผม
อีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะ
สุดท้ายเลย
อันนี้ ได้มาจากเสีย อันนี้ไมค์ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
อันนี้ไม่พ้นอยู่บ้าน
ผมจะเป็นแบบลนๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่หน้ากล้อง ส่วนมากจะเป็นเบสนะครับ
ฟึบ
ส่วนตัวนี้จะเป็น ลำโพ
ยี่ห้ออะไรครับอ่ะ
งกีตาร์นะครับลำโพงเป็นสำหรับกีตาร์อะคูสติกเลยโดยเฉพาะ
อ๋อครับ
อันนี้ได้มาจากเสี่ยโอม
เสียโอมเหมือนเดิม
เสี่ยโอมเหมือนเดิมนะครับเฮ้ยมึง ผม
กูไม่ได้ใช้ว่ะ
เฮ้ยกูไม่ค่อยได้ใช้ว่ะกูเล่นแต่เอากูงั้นกูขอนะ ก็ราคาน่าจะประมาณ 1,500 หรือ 3,000 หรือไม่แน่ใจนะครับที่ได้มามือสองเหมือนกันตัวเนี้ย
อืม
แต่รู้สึกว่ามือหนึ่งอ่ะแพงอยู่นะครับเอาเรื่องอยู่
แพง มือสองเราก็ซื้อต่อจากเพื่อนเนาะเราก็เลยมีความ รู้สึกว่า
มันไว้ใจได้ครับมันเราเห็นของจับต้องได้
ปลอดภัยไว้ใจได้ ครับ เอา นี่อยู่ในกล้องเห็นตัวนั้นละเราก็แนะนำนิดนึงแนะนำนิดนึง
ตัวนี้นะครับที่มาที่ไปไม่มีอะไรมากเลยเพิ่งไปเอามาเมื่อวานนี้เองเนี่ยก็เป็นของ พ่อ
นิกชิมาลอง
ของคุณเน็กซิมาลองนะครับซิมาลองนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับตัวนี้คอหักมาแล้ว2 ครั้งนะครับ
ครับ
ก็คุณเน็กซิมาลองเขา
<laughs>
<laughs> คุณเน็กซิมาลองเขา ปาร์ตี้หนักไปหน่อยนะครับก็จะมีพวกเสี่ยโอมนี่แหละเสี่ยโอมแล้วก็คุณเน็กซิมาลองนะครับเขา
ไปนี่หนักไปหน่อย ก็หักไป
ทำคอหักมาแล้ว ครั้งที่2นะครับครั้งแรกก็พวกเราไปซ่อมให้อยู่ที่101นะครับ
ครับ ครับผม
ครั้งที่2เพิ่งไปมาเมื่อวานนี้เองนะครับ
อ่า
ต้องขออภัยในความเสียงทองด้วยวันนี้ผมก็จะหล่นๆ
ครับผม
ของไอ้หลังเต่านะครับของเป็นรุ่นของ เอ๊ะ ยังวะแลนด์วิน
อ่า
หรือเปล่านะครับ
ไม่เป็นไรครับตัวหนังสือไม่ชัด
รุ่นนี้แล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็เหลือแค่ไปส่งนะครับหวังว่านะครับคุณเน็กซิมาลองนะครับ
ลอง
จะไม่ทำคอหักอีกนะครับดูให้ทุกคนดูใกล้ๆก่อน
<laughs> ครับผม ดู
ทีมงานซิมาลองบาร์นะครับอย่าทำแตกอีกนะครับ
นี่รอย
นี่
อืม
ฝากไปถึงคุณเน็กซิมาลองด้วยนะครับแล้วก็ เสี่ยโอมหรือว่าหมูสับทีมของพวกเรานั่นเองนะ <laughs> สุยเฮ็ดตกรู้หลายเด้อ <laughs> ผู้ข้านเอาไปส่ง
โอเคครับผม
ก็เดี๋ยวให้เบนมาแนะนำในส่วนขอ
โปรแกรม
งอุปกรณ์ทำเพลงดีกว่านะครับ
ครับผม
มา ครับทุกคนมาดูในส่วนของ อุปกรณ์ทำเพลงนะครับ
ครับผม ในส่วนของ การทำเพลงของพวกเราเนาะก็จะมีในส่วนของโปรแกรมแล้วกันครับในส่วนของโปรแกรมก็จะเป็นที่พวกเราถนัดใช้ก็จะเป็น Cubase 10 นะครับผม Cubase Pro ก็ เราก็ ตั้งแต่ผมเริ่มใช้มาก็โอเคนะครับในเรื่องของความถนัดผมก็จะใช้ Cubase ครับผม ทีนี้อุปกรณ์ในการ ทำเพลง นอกจาก Cubase แล้ว โปรแกรม Cubase แล้วก็จะมี นี่ครับผม Interface นะครับ หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ Interface Sound Card
Sound card
ตัวนี้เป็นยี่ห้อของ Fuji Audio ใช่ไหมอ่านถูกไหมครับ Fuji หรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับตัวนี้พวกเราได้มาราคาประมาณ
4,900
นั่นอยู่ปะ ราคา 5,000 ไม่ใช่เหรอ
4,900ครับช่วงนั้นโปร
เป็นช่วงโปรนะครับโอเค แล้วก็ เนี่ย หูฟัง อันนี้ ถือว่าโอเคนะครับยี่ห้ออะไร
อ่านเอง
ยี่ห้อนี้นะครับก็นี่พวกเราได้มาราคาในราคาประมาณ
1,300
1,300 ครับผม ในส่วนของ ไมค์ ในส่วนของไมค์ก็จะมี เอาไมค์ คอนเดนเซอร์ก่อนแล้วกัน ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ รุ่นนี้นะครับผมอันนี้พวกเราได้มา มือสอง
มือสองอีกแล้วนะครับ
นะครับในราคา 1,900
1,900 แต่ว่าไอ้มือหนึ่งอยู่ประมาณ 2,200
ใช่ใช่ใช่ก็พวกเรา ก็ถือว่าถูกจริตพวกเรานะครับเข้าใจแล้วก็
ถูกจริตถูกงบ
ถูก <laughs> ใช้ง่ายดีนะครับใช้ดีนะครับยี่ห้อนี้
มันไม่ค่อยเก็บเสียงรบกวนนะครับ มันจะเก็บย่านที่อยู่ใกล้นะครับ
ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นไมค์ dynamic ก็แล้วกันอันนี้ยี่ห้อ
ก็
Shure
ยี่ห้อที่ฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง
ยี่ห้อยังไงนี่มันชัวร์ป่ะ
Shure SM58
นี่ครับ ก็ถือว่า
มือสอง
มือสองเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า
ได้มาราคา 2,400 นะครับ มือหนึ่งอยู่ประมาณ 4,000 ต้นๆนะครับ
ครับ ก็ เขาก็บอกว่าเป็นที่นิยมยอดฮิตนะครับถ้าพวกเราใช้ในการ อัดกลอง จอไมค์จออะไรแล้วก็ในการร้องก็จบเลยไมค์ตัวนี้นะครับ
สวยงาม
ครับผม นี่ก็เป็นของผมเองแต่ก็ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไรนะครับ
NPE อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ
ก็เป็นไมค์พูดปกติ
ครับผมก็
ตัวนี้
ถือว่าใช้ดีนะครับตัวนี้
เอาไว้ให้เบสประสานนะครับ
ครับ
มีอะไรอีกครับ
มี ตัวนี้ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นที่ถ้าที่เราเข้าใจก็เป็นการ
กระบังกระบัง
กั้นน้ำลายแล้วกันเป็นเอฟเฟกต์ที่พวกเราร้อง นี่ตอนนี้ก็ใช้นะอันนี้ก็ ซื้อมาจาก
Shopee
Shopee ในราคาก็ไม่แพงมากนักนะครับ ไปก็เป็น
ส่วนของเขา
นี่ ก็
โหละเอียดมากนะครับเขา
ใช่ก็ <laughs> การฝุ่นอะไรได้ด้วยก็การน้ำลายได้เหมือนกัน
ครับ
ครับในส่วน
ขอดูของมอนิเตอร์หน่อยครับมอนิเตอร์ของเรามีเป็นอะไรนะครับ
ของมอนิเตอร์ใช่ไหม
เป็นยี่ห้ออะไร
มอนิเตอร์ โอ้ my god เดี๋ยวพังก่อน ในส่วนของมอนิเตอร์ของเราก็จะเป็น
ลำโพงโซนี่ธรรมดานะครับ
ลำโพง
ลำโพงฟังเพลงธรรมดาเลย
เนี่ยเดี๋ยวเอาถ่ายเข้าตรงนี้นะ ก็เป็นลำโพงที่พวกเรา นำมาประกอบ กับ แอมข้างล่าง ก็เป็น
แอมก็เป็น
เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะก็จะเป็นแอมที่พวกเรา
แอมโซนี่นะครับ อันนี้เป็นรุ่นเก่ามากแล้วนะ
ใช่พวกเราก็มาต่อแล้วก็โดยผ่านเสียงออกจากหูฟังโดยที่พวกเรายังไม่มี มอนิเตอร์ที่ผ่านออกจากตรงนี้เนาะครับผม
ครับ รวมๆก็จะมีประมาณนี้
ใช่ครับ
นะครับ ก็ ไอ้พวกตัดต่อก็จะเป็นโปรแกรม Photoshop Premiere Pro ธรรมดานะครับรวมๆแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้
ใช่ ครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับสำหรับการบุก Room studio พวกเราครั้งแรกของพวกเรา Best Boss นะครับ
ครับ
ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับที่ใครยังไม่มีอุปกรณ์ทำเพลงหรือว่าอยากเริ่มต้นทำคลิปวิดีโอคอนเทนต์ หรือว่าการทำเพลงอะไรต่างๆนะครับหรือว่ามีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามพวกเราเข้ามาได้นะครับส่วนตัวพวกเราก็เพิ่งเริ่มเหมือนกันเนาะก็เพิ่งเริ่มฝึกหัดเหมือนกันแต่ว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามพวกเรามาได้นะครับ
ใช่ครับ ครับ พวกเราก็จะแนะนำเท่าที่พวกเรา
เนาะพวกเรา มีความรู้เนาะ
ใช่ครับมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ
ได้ประสบการณ์มาครับผม ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามเพจ แล้วก็ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับก็มี TikTok ด้วยนะครับ ทุกอย่างก็จะเป็นชื่อของ Best Boss ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมพวกเราก็จะลงคลิปทุกวันอังคารศุกร์
เบสบอสนะครับ สุก
และก็ไลฟ์สดในวันอาทิตย์
ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม
ก็ลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบายครับผม